สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ พี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน วันนี้นุ้ยมีเรื่องนกนก เรื่องสัตว์โลกผู้น่ารัก สัตว์มีปีกตัวเล็กๆ ที่ว่ามีความสวยงาม มีสีสันที่สวยสดงดงาม มาอวดโฉมพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ พอดีเมื่อวานเนี่ยนุ้ยไปเดินอ่าออกกำลังกายนะคะ นุ้ยไปเจอที่หน้าโบสถ์ค่ะ ที่หน้าโบสถ์ก็คือหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อ่าห่างไกลออกจากบ้านนุ้ยไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยแหละค่ะ นุ้ยไปเจอพอดีเลยเหมือนกับว่าเขาเอาอาหารไปโปรยให้ แล้วตรงนี้ก็จะมีนกอ่ามีนกแก้ว นกแก้วเยอะแยะมากมายค่ะสิบกว่าตัวก็คืออยู่บนต้นไม้ก็มีค่ะ อยู่บนต้นไม้ก็มีขึ้นอ่าขึ้นไปนอน บางตัวก็กำลังนอน บางตัวก็กำลังหยอกเย้ากันอยู่ แล้วก็สองสามตัวนี้ก็กำลังจิกเหมือนเขาแบบ เหมือนมีใครไปโปรยอาหารนกไว้ใต้ต้นไม้เลยค่ะ เหมือนมันจะเป็นเมล็ดเมล็ดเหมือนคล้ายๆจะไม่เป็นเมล็ดข้าว ข้าวเหมือนจะเป็นข้าวเปลือกนะคะหรือว่าอะไรสักอย่างที่ว่าเป็นอาหารสำหรับนกสำหรับนกเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีนกอย่างอื่นด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้นี้เขาบินผ่านไปแล้วค่ะก็นุ้ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยนุ้ยจะเคยเห็นอีกสีหนึ่งที่ว่าเป็นหัวแดงๆนะคะทุกคน คือหัวเขาจะแบบมีความแดงมาก แล้วตัวเขาก็จะค่อนข้างที่จะอ่าสีเขียวก็จะเขียวอ่อน อันนี้เนี่ยค่ะ ตัวด้านบนนะเห็นกำลังหลับเลย ไปแอบส่องเห็นนะเนี่ยมีการแอบมองเขาลืมตาขึ้นมามองนุ้ยด้วยนะทุกคนเสียดายที่ว่าอ่าภาพมันเป็นอ่าก็คือพระอาทิตย์ตอนช่วงที่ไปเนี่ยมันจะเป็นช่วงเที่ยงพอดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเป็นช่วงเที่ยงนะคะพระอาทิตย์มันก็จะตรงหัวพอดีแล้วมันก็ทำให้ภาพออกมาที่ค่อนข้างที่จะเบลอๆนิดนึงอะอ่านุ้ยก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวมองๆดูแล้วว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีตรงหัวที่เป็นออกสีม่วงนะคะ ถ้าไม่มีตรงสีแป่นๆเนี่ยจะไม่รู้เลยนะคะว่าเป็นนกเนี่ย เพราะว่าใบไม้ก็เขียวตัวเขาเองเขาก็เป็นสีเขียวเหมือนกันค่ะเนี่ยพูดแล้วยิง พอไปถ่ายคลิปแล้วยิงหันก้นให้อีกหืมถ่ายตัวอื่นก็ได้ อืม ตัวนี้ก็กำลังสองตัวกำลังหยอกเย้ากันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเห็นนะคะ เราจะเห็น อันนี้คืออยู่ด้านบนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน คือด้านบนนะคะเขาก็จะเหมือนกับว่าเขาจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ต้นนี้เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็กำลังหลับกำลังหลับเลยไปแอบถ่ายเขาเนี่ยกำลังหลับเลย ก็คือลักษณะเนี่ยสี่พันสี่พันตัวนี้ที่ว่าอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะคือหัวน่าจะเป็นสีออกม่วงๆ หัวเป็นสีม่วงนะคะนะคะ หัวเป็นสีม่วง แล้วก็ปากเขาก็จะออกเป็นสีส้มๆ ออกเป็นสีส้ม แล้วก็ลำคอ ลำคอก็จะมีสีส้ม มีสีเหลือง แล้วก็มีแต้มแดง มี มีแดงด้วยนะคะ ส่วนปีก ปีกเขาด้านบนที่เห็นก็คือปีกเนี่ยหางเนี่ยจะเป็นออกสีเขียวแก่ หางเป็นสีเขียวแก่นะคะ หางเป็นสีเขียวแก่เนี่ยค่ะ แล้วใต้หางก็จะมีออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ ตรงอกก็จะเป็นออกสี อ่า ม่วงๆน้ำเงินเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยเนาะ สวยมากเลยเนี่ยค่ะ ไปถ่ายใกล้ๆ เขาก็ เขาก็รู้นะคะว่านุ้ยไปถ่ายใกล้ๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ดึงภาพเข้าไปดูสีของเขา น่ารักดีนะ เนี่ย ละเมอ ละเมอว่ากินอะไรหรือเปล่า อ๋อ ลืมตาขึ้นมามองอยู่ แน่ แน่ ทำเป็นเหล่มองเรา แน่ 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 เหล่มอง ทำเป็นเหล่มองนิดนึง ทำเป็นเหล่มอง มีอะไรนุช เหมือนประมาณเนี้ย <laughs> เฮ้ย มีอะไรเปล่า มีอะไรกับเราก็เปล่า อะไรเงี้ย สีเขาสวยดีนะคะทุกคน สีสวยสดงดงามมากเลยค่ะ ดูสิ สีสวยเนาะ เนี่ยค่ะ สีสวยสดงดงาม แล้วดู นุ้ยเคยเห็นนะคะ มีอีกพันหนึ่งที่ว่านุ้ยเคยเห็นเป็นนกแก้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็คือสีค่อนข้างที่จะอ่อนมากกว่านี้ ออกเป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยค่ะ แล้วก็หัวจะมีสีแดง หัวจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่านกแก้วเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์มากนะคะ ก็คือไม่แน่ใจว่าเขาเปรียบเทียบจากอะไร เปรียบเทียบจากสีหรือเปล่า เปรียบเทียบจากสีหรือเปล่า ก็คือ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเราเห็นอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเนี่ย อยู่เป็นกลุ่ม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 เนี่ย ค่อนข้างที่จะสีออกโทนเดียวกันเลยนะคะ สีออกโทนไปในแนวเดียวกัน แล้วถ้า อ่า นกแก้วที่แบบว่ามีค่อนข้างที่จะสีแดงเยอะที่สุดน่ะ เขาก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน นุ้ยก็ไปแอบถ่ายเข้ามา ก็คือเดินผ่าน เดินผ่านด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ อ่า อ่า ชอบ เป็นคนที่ชอบ ชอบเกี่ยวกับแบบเวลาที่เรามองเห็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่ง มันมีความสวยงาม มีความน่ารัก อ่า แล้วก็ อ่า ชีวิตการเป็นอยู่ของเขา เขาอยู่กันแบบไหน เขา อ่า เขา อ่า อยู่กันอย่างไร แล้วก็ อ่า พฤติกรรม พูดว่าพฤติกรรมดีกว่าเนาะ พฤติกรรมของ ของนกแก้วเนี่ยเป็นอย่างไร นุ้ยก็อดไม่ได้ที่จะ อ่า ยกโทรศัพท์มือถือแล้วก็ถ่ายคลิปออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมด้วยกันเนี่ยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน น่ารักเนาะ น่ารักดีอะ ตรงต้นไม้เนี่ยน่าจะเป็นต้นคล้ายๆต้นอ่ะ อ่า เหมือน เหมือน เอ่อ คล้ายๆต้นอะไรนะ เหมือน เหมือน คล้ายๆต้นหูกวางหรือต้นอะไรแถวบ้านเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ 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 ไม่ใหญ่มากนะคะ ต้นไม่ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ นกเขาก็จะอยู่หลายตัวเลยค่ะ บนต้นที่ว่านุ้ยไปถ่ายเนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนมีคนมาโปรยข้าวเปลือกหรืออะไรไว้ให้กินเลยอะ เขาอยู่หน้าโบสถ์ น่าจะเป็น น่าจะเป็นบาทหลวงเขาเอามาโปรยไว้ให้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ไอช่วงที่ว่านุ้ยไปถ่ายเนี่ย ใครเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเขาก็บอกเออน่ารักดีเนาะอืม น่ารักดี บางคนก็เห็น นี่ค่ะ ก็เป็นอีกสาย อันนี้ก็เป็นนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นนกอะไรก็ไม่รู้ นุ้ยก็ไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องนกสักเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เห็นเขาน่ารักดี จะเดินผ่านไปแล้วก็ อ่า โดยที่เราไม่ ไม่ ไม่เก็บภาพวิดีโออย่างเงี้ย มัน มันก็แบบอดไม่ได้จริงๆค่ะ อดไม่ได้จริงๆค่ะ ดู ดูสีของเขา สีของเขา สีหัวเขา ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าแบบนี้จะเหมือนว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นสีม่วงนะคะ สีออกม่วงม่วง ม่วงม่วงอมน้ำเงินนะคะ เห็นไหมคะ แล้วดูคอเขาสิ ดูคอเขา ดูคอเขาก็จะเป็นแบบสีเขียวอ่อน เหมือนก็ใส่ปลอกคอเลยค่ะ เหมือนใส่เสื้อ เหมือนใส่เสื้อเลยค่ะ ทุกคนดูสิ เหมือนเขาใส่เสื้อเลยเนาะ ก็มีคอปก แล้วก็มีใส่เสื้อ ใส่เสื้อเป็นแจ็คเก็ตสีเขียว แล้วก็ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นออกสีส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ เนี่ยค่ะ ดู เขาก็จะมีความน่ารักสดใสไปอีกแบบนะ ดูสิคะ เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ตื่นเลย ยังหลับอยู่อีก อ่ะ หลับ หลับ มาไอ้ยกกล้องขึ้นไปทีไรก็ยังเห็นอยู่ในสภาพเดิมค่ะ แล้วไม่กลัวคนด้วยนะ รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าจะเชื่องคนมากเลย ขนาดว่านุ้ยเดินเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลัวหรือว่าบินหนีเลย น่าจะเป็นเพราะว่า อ่า มีคนเขาเลี้ยงไว้นั่นแหละค่ะ น่าจะเป็นบาทหลวงนั่นแหละค่ะ แล้วคราวนี้ก็ อ่า ตรงข้างๆบาท อ่า ตรงข้างๆโบสถ์เขาก็จะมีเกี่ยวกับ อ่า น่าจะเป็นที่สถานที่สอนเต้นวอลเลย์ของเด็ก ของเด็กนะคะ ก็จะมีเด็กเยอะแยะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนช่วงเย็นๆที่ว่านุ้ยเดินกลับไปอีกทีนึงน่ะ ก็ยังเห็นอยู่ ก็ยังเห็นอยู่ ยัง ยังเห็นอยู่ที่เดิม แสดงว่าเขาน่าจะอาศัยอยู่ เนี่ยค่ะ ช่วงเย็น ช่วงเย็นนุ้ยกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือช่วงเย็นนะคะ ภาพนี้ก็คือช่วงเย็นนะคะ เขาก็ยังอยู่อาศัยอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าจ๊อกแจ๊กจอแจมากเลยค่ะ แต่นุ้ยไม่เปิดเสียงเพราะว่ามันจะมีเสียงเด็กเข้ามาด้วย เออ เนี่ยค่ะ เสียงเขาจะดังค่อนข้างที่จะดังมาก เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยค่ะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขา เขาอาศัยอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ก็คือเป็นกิจจลักษณะนะคะ แต่ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่เห็นรังเขานะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะอยู่นี่จนว่า อ่า จนว่ามืดว่าค่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วเขาถึงจะกลับบ้านเขาเนี่ยค่ะ เห็นไหมขนาดนุ้ยไปยืนใต้ต้นไม้นะคะเนี่ย ยืนไปยืนใต้ต้นเขานะ แล้วก็ อ่า แล้วก็เข้าไปดึงภาพใกล้ๆเนี่ยค่ะ เขาก็มองใหญ่เลย เห็นไหม แอบมองเราเหมือนกัน เรารู้นะว่าเธอก็แอบมองเราเหมือนกันเนี่ยค่ะ น่ารักเนาะ เนี่ยค่ะ พอเห็นความน่ารักแบบนี้ มีใครบ้างไหมที่ไม่หลงรักเนี่ย หลงรักกันทุกคนแหละ เชื่อเลย วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้กับนุ้ยในทุกๆครั้ง ขอบคุณ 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 ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณ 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 แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย